ก็ต้องบอกว่าหล่อแล้วก็ใจบุญนะครับสำหรับหนุ่มมิว ศุภศิษฎ์ครับชวนแฟนคลับไปร่วมบริจาคของและผ้าอ้อมให้แก่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนปากเกร็ด โดยเจ้าตัวนะครับเผยว่าปกติเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้ว ล่าสุดครับกำลังจะมีโปรเจกต์ชุ่มน้ำจะช่วยนำเสนอพื้นที่ชุ่มน้ำมากขึ้น หลายคนก็ยังไม่รู้นะฮะแล้วก็มีวิธีการรักษายังไงเราจะเป็นกระบอกเสียงให้ นอกจากนี้นะครับมิวก็ยังมาอัปเดตถึงเรื่องการร่วมงานกับวิกหมอชิตด้วยนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้ร่วมแสดงละครแล้วเพราะว่าคิวไม่ตรง คือก็มีการพยายามโยกคิวนะครับแต่ก็ไม่ได้จริงๆ ยอมรับนะครับว่าเสียใจแต่ถ้าเกิดมีโอกาสก็คงได้ร่วมงานกัน มีละครหลายเรื่องเลยนะครับติดต่อเข้ามาอยู่ในช่วงพิจารณาครับตอนนี้ เรื่องเซ็นสัญญาก็ยังไม่ติดต่อมานะครับเป็นอยู่ในส่วนของนักแสดงอิสระนั่นเองครับ
อ๋อเอาจริงๆเราไม่เคยพูดเลยนะ <laughs> ก็ของทางช่อง 7เอาจริงๆเขาเช็คคิวมานานมากแล้วครับผมแต่ว่าด้วยเรื่องคิวเราไม่ตรงตั้งแต่ตอนแรกเราก็บอกเขาไปแล้วว่าคิวเราไม่ได้ครับผมแล้วทีนี้เขาก็พยายามจะโยกย้ายคิวมันก็ยังไม่ได้อยู่ดี ก็ ถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจเพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ได้ร่วมทำงานกับช่องใหญ่ด้วยแต่ว่าก็คุยกับทางเขาแล้วครับผมว่าถ้ามีโอกาสหน้าก็พร้อมจะไปเล่นถ้าคิวว่างนะครับอ๋อมีครับผมก็อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาอยู่ว่ายังไงครับผม
ร่วมงานด้วย มีภาพไหมว่าอยากให้เราไปเซ็นสัญญากับทางช่องอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อยังครับผมก็เราอยู่ในฐานะฟรีแลนซ์อยู่แล้วก็รู้สึกว่าเป็นนักแสดงอิสระก็ดีครับผมเราสามารถแบบทำงานตัวเองก็ได้เราสามารถไปเล่นกับที่ไหนก็ได้ครับก็ดีใจครับผมเหมือนเราได้ทำบุญด้วยกันครับก็จะได้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับผมโปรเจกต์ล่าสุดเนี่ยเรื่อง CSR จะเป็นเรื่องพื้นที่ชุ่มน้ำครับผมก็จะรณรงค์เรื่องทางสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติมากขึ้นครับเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่เอาจริงๆคือทุกคนได้รับผลกระทบแน่นอนทั้งเรื่องแบบเรื่องโลกร้อนเรื่องสภาพแวดล้อมต่างๆเรื่องอุณหภูมิที่สูงมากขึ้นเรื่องขยะมลพิษต่างๆเนี่ยมันได้รับผลกระทบทุกคนจริงๆเพราะว่าทุกคนต้องใช้อากาศในการหายใจ
เราจะช่วยในส่วนไหนอะไรยังไงบ้างครับพี่
ก็ตอนนี้ก็จะช่วยสำหรับเรื่องพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับผมก็จะช่วยนำเสนอเรื่องคอนเทนต์เรื่องพื้นที่ชุ่มน้ำมากขึ้นเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยยังไม่เข้าใจว่าพื้นที่ชุ่มน้ำคืออะไรแล้วการรักษาไว้เราสามารถรักษาได้ยังไงบ้างก็เดี๋ยวจะมีผู้บรรยายในวันที่ 26 นี้ครับผม
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ